ยังคงยืนยันนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือคำตอบของท่านเอง สิ่งที่ท่านจะพยักหน้าจะรู้สึกว่ามันดีมันใช่จริงๆ แล้วก็เจอด้วยตนเองผมยืนผมยืนยันอย่างนั้น แต่พี่ๆน้องครับ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับคำตอบที่ดีที่ใช่เนี่ย มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเป็นภาพอย่างนั้นจริงนะการที่พวกเราย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้าแล้วดูย้อนกลับไปตามลำดับแล้วทำให้สภาพชีวิต สภาพที่เรา ไปนึกแล้วไปทำจริงๆอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่า คำตอบเนี่ยมันใช่ มันใกล้ความเป็นจริงของการที่ที่เป็นคำตอบของเราเช่นเราเราอยากรวยเราอยากดี เราอยากมีความสุขเราอยากหลุดพ้น คำตอบมันใกล้เข้าไปเรื่อยๆซึ่งท่านจะสามารถเจอได้ด้วยตนเอง ทุกท่านครับ ผมไม่อ้อมค้อม หลังจากที่อัดวิดีโอ หมายเลขต่างๆอ่ะชี้เป็นห้า ห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าร้อยห้าสิบหกผมก็ไปออกกำลังกาย ไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วผมก็เจอมัน มันใกล้เข้าไปเรื่อยมันเหมือนกับ คนที่แบบ เขาไม่ได้รู้จักคณิตศาสตร์เท่าไหร่แล้วเขาได้เริ่มทำโจทย์เริ่มสนุกกับโจทย์ เขาก็จะรู้สึกอยากทำโจทย์อยากพัฒนาโจทย์ไปเรื่อย ต้องย้อนกลับไปดูประวัติของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ มันจะเข้าข้อมันจะอะไรดียิ่งขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงนี้เนี่ย มันคือคำตอบของชีวิต การที่เราไปเจอคำตอบของชีวิตที่มันงวดเข้าเรื่อยๆมันเหมือนกับเราเดินขึ้นสูงไปเรื่อยทุกคนต่างเดินขึ้นสูงโอ้อยู่ไกลกันเลยแต่ทุกคนเดินขึ้นที่สูงอย่างเดียวท้ายที่สุด จะไปเจอที่ยอดเขา หลายคนจะไปเจอกันที่ยอดเขาเพราะเดินขึ้นไปเรื่อย ทุกท่านครับคำตอบที่ดีที่ใช่ของชีวิตอ่ะ เราไปเจอแล้วคำตอบนี้ดีมันใช่ เราไม่ยอมเราหาใหม่ ถ้าถามว่าประโยคที่ทรงพลังอย่างหนึ่งก็คือคำว่าไม่ยอมอย่าไปยอมนะครับ จนกว่าจะเจอคำตอบที่ใช่ที่ดีจริงๆของชีวิตผมยังยืนยันว่าการไปเจอด้วยตนเองเนี่ยสำคัญที่สุดแต่วิดีโอนี้ผมไม่อ้อมค้อมผมจะบอกเลย สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตคืออะไรอันนี้ก็ดี คำตอบนี้ไประบุด้วยตนเอง แต่ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือคนเรามันตอนนี้แหละมันห่วงนี้แหละ เราที่เราจะต้องไปทำอะไรบางอย่าง คนที่รู้ว่า ตอนนี้แหละ ที่ต้องตั้งใจอ่านหนังสือให้ดีดึงพลังความสนใจทั้งหมด มาสนใจการอ่านหนังสือให้ดี ตอนนี้แหละ จะต้องเล่นเกมอย่างมีความสุข ดึงพลังทั้งหมดมาเล่นเกมอย่างมีความสุข ภาพมันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้แหละที่เราจะต้องออกกำลังกายให้ดี ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ดึงพลังทั้งหมด มาออกกำลังกายให้ดี ออกกำลังกายเสร็จ ทบทวนว่า ค้นคว้าว่าจะออกกำลังกายให้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อไปได้อย่างไง ทุกท่านครับ คนที่อยากรวย ไปเพิ่มความสามารถในการออม ไปวางแผนในการออมเงิน ในการลงทุน ในการลงแรงนะครับ ในการพัฒนามุมมองของชีวิต ทุกคนสามารถไปทำได้ มันคือตัวเลือกที่สำคัญของชีวิตของท่าน มันคือตัวเลือกที่สำคัญที่สุดที่เราจะไปลุยมันในตอนนี้ ไม่ต้องเชื่อผม เพราะนี่คือคำตอบที่ใช่ของผม ตัวเลือกสำคัญของชีวิต คำตอบของชีวิต กับตัวเลือกสำคัญของตอนนี้ห้วงนี้ กับตัวเลือกสำคัญที่เราจะสานต่อ จนกลายเป็นการตอบโจทย์ ตอบโจทย์เป้าหมาย ตอบโจทย์ชีวิต มันคือตอนนี้ครับ ที่ผมจะไปเดิน แล้วเดินให้ดี มันคือตอนนี้ที่ผมจะไหลไปตามโซเชียล ไหลไปตามมือถือ แล้วผมรู้ตัวว่าจะทำให้มันให้ดีแบบไหน มันเป็นอย่างนี้ครับ มันทำไม่ได้หรอก ไอ้เรื่องพวกนี้ เพราะว่าเรายังติดอยู่ในกรอบชีวิตแบบเดิมๆ แต่การที่พวกเราย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้า แล้วไปลงรายละเอียด ห้า ชุด แล้วไปทำจริงๆ เราจะไปเข้าจุดจะดีได้ง่าย เข้าจุดได้ทันที เราจะไปลุยมันไปอยู่กับมันได้นานพอ เราจะรู้ว่า เฮ้ย แล้วเราจะไปต่อยังไงนะครับ ดึงไอ้ที่เราทำการบ้านมาทั้งหมดอะมาใช้กับตัวเลือกตรงหน้า กับการที่ โอ้โห มันเป็นยังไงครับ คนเราอะ อยู่ดีๆเขาก็มีเงิน มีเงินก้อน เขาก็ได้เงินก้อนมา สมมติว่าเขาทำงานบริษัทเนาะ เขาก็ได้เงินก้อนจากบริษัทมา ต้องเอาไปจ่ายค่านั้นค่านี้ ลงทุนสักดอกหนึ่ง ก็คือสมมติว่าเอาไปแทงบอล โอ้มันหายไปอ่ะ อยากได้คืนก็ต้องแทงเอาคืน ไม่มีเงินแทงก็ต้องไปกู้ ไม่มีแหล่งกู้ต้องกู้นอกระบบ ระบบ มันพัวพันไปเรื่อยจนหนี้มันก่อตัวมหาศาล จากคนที่ไม่ค่อยยืมเงินก็ยืมเงินได้เยอะขึ้น จากคนที่ไม่เคยบิดเงินก็บิดเงินได้เยอะขึ้น ไอ้ผีพนัน ผีแทงบอลน่ะ ไม่ ไม่โทษนะครับ คนแทงบอลก็แทงไป มัน มันฝังหัว มัน มันชักจูงไป จนเป็นหนี้มหาศาล จนต้องคิดจะจบชีวิตตนเอง จนรู้จักการให้อภัยตนเอง กูให้อภัยมึง ฉากเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับคนแล้วมันส่งผลกับคน ไม่ได้บอกว่าให้ไปแทงบอลแล้วเราไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่นะครับ แต่ผมบอกว่าทุกสิ่งที่เราเลือก มันมีผลกับเรา จากนั้นเนี่ยเขาก็ไปทำวงกบประตูขาย วงกบประตูกรอบหน้าต่างกรอบประตูแหละ ขายนะครับ คงรับจ้างผมก็ไม่ทราบหรอก เพราะว่าได้ฟังมาอีกทีนึง มันมันไม่พอใช้หนี้ อะไรล่ะที่ทำให้เขาต้องไปแบบ ไปทำบ้านน็อกดาวน์ จากคนติดหนี้มหาศาล จากคนที่แบบ จะจบชีวิตตนเอง จากคนที่แบบแย่ๆ กลายเป็นมีเงินสองร้อยล้าน ผมไม่ได้บอกว่าให้เรามีชีวิตที่ตกต่ำ แล้วไปเป็นแบบนั้น แต่ผมกำลังบอกว่าการไปทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตของเรา เราจะบอกว่าเราทำไม่ได้ ก็แค่ไปทำมันนะครับ ทำมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ต้องย้อนกลับไปทำการบ้านวิดีโอต่างๆ จนเจอคำตอบตัวเลือก หรือสิ่งที่ท่านเห็นว่าสำคัญที่สุดของชีวิต แล้วทั้งหมดเนี่ยคือสำคัญที่สุดของตอนนี้ สำคัญที่สุดของตอนนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องสุดยอดเลิศเลอ perfect นะครับ แต่นั้นคือเลิศแล้ว การเล่นเกมของเราก็เป็นการเล่นเกมที่เราเลือกเป็นอย่างดี มันเลิศแล้ว การที่จะอ่านหนังสือ ไอความรู้สึกนี้แหละมันสำคัญ ถึงเวลาจะอ่านหนังสือ ก็ตัวเลือกเลือกนี้แหละที่เลิศแล้ว มันจะไม่สักแต่ว่ามันจะเพิ่มพลัง อย่าไปยอมนะครับ ทำให้เคยชิน อยากสักสักแต่ว่าทำไปด้วยพลังกายพลังใจที่มันแค่นั้น จงขับเคลื่อนชีวิตด้วยพลังงานระดับสูง นี่คือสิ่งที่สำคัญของชีวิต นี่คือสิ่งที่สำคัญของตอนนี้ห้วงนี้ จริงๆแล้วมันก็คือเรื่องเดียวกัน เพราะเราครับ ผมไม่บอกว่าทุกคนต้องเลิศเลอ perfect แต่การที่ดึงตรงนี้ไปใช้ ลองดูครับ ลองดูนะครับ เขาคิดได้ยังไงอ่ะ เขาฝันได้ด้วยเหรอว่าเขาจะกลายเป็นเดวิดเบคแฮม ในวันที่เขาไป เขายังเป็นเด็กชายเดวิด ซึ่งเด็กหนุ่มอ่ะ เราไปซ้อม ขณะที่เพื่อนเลิกแล้วเนี่ย เขาคิดได้ยังไง เขาซ้อมต่อ เขาทุ่มเท เขามุ่งมั่น ทุกท่านครับ ความมุ่งมั่นของตอนนี้เนี่ย โห ค่าแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ เขาเหนื่อยขึ้น ในตอนนั้นน่ะ ในตอนที่เดวิดเบคแฮมไปทำ สิงคโปร์ในวันที่แบบ โอ้โห ถูกขับออกจากสะพานทัศน์มาลายูอ่ะ โห แย่ทุกด้านอ่ะ แล้วไปดูสิงคโปร์ทุกวันนี้สิครับ ผมไม่ได้เปรียบเทียบ ไม่ได้เปรียบเทียบให้เกิดข้อแตกต่างอะไรแต่ ให้รู้ว่าเราไม่รู้หรอกว่า สิบ ปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง แต่พลังกายพลังใจที่เราไปฟื้นฟูมันเหมือนกับมีคนบอกว่า เออ ทำสมองให้ดี ทำร่างกายและจิตใจให้ดี ไปลุยเลยนะครับ ทำการเงินไม่ ไม่ให้มีปัญหา อ่าต่อไปก็ทำไอ้ความสามารถในการหาเงินความสามารถในการจัดการเงินก็จะเพิ่มขึ้น จะเลือกคบคน พัฒนาความสัมพันธ์ให้ดี พัฒนาโอกาสของเราให้ดีพัฒนาวิทยาการของเราให้ดี พัฒนาพลังงานของเราให้ดีอ่ะลองดูครับลองดูนะครับทั้งหมดเนี่ยสบายๆเพราะว่า คำตอบมันมีอยู่ในวิดีโอต่างๆเรียบร้อยแล้วอยากให้ไปทำการบ้านห้าชุด อยากให้ไปเจอไปอะไรด้วยตนเองนะครับไม่ต้องเชื่อมันผมแต่ในวันที่เรา ไปออกกำลังกายแล้วเรา จัดเต็มได้ดีกับการออกกำลังกาย วันที่เราจะอ่านหนังสือสอบเราจัดเต็มได้ดีวันที่เรามีงานเราเจองานแล้วเราจัดเต็มได้ดีกับงานนั้นวันที่เราจะเล่นจะเสพจะมีความสุข เราพร้อมที่จะจัดมันได้ดีความพร้อมที่จะจัดมันได้ดีแหละ เวลาโอกาสโผล่เข้ามามันเสริมสร้างชีวิตมันส่งเสริมชีวิตความมีชีวิตชีวานะครับไปเติมเต็มได้เต็มเติมเต็มทั้งหมดอ่ะจัดระเบียบ ด้วยตัวท่านเองเลยขอให้ โชคดีนะครับขอให้มีความสุข นะครับขอให้เจริญก้าวหน้าขึ้น แม้ในบริบทตอนนี้สภาพตอนนี้ เราไม่ได้สมบูรณ์เราไม่ได้ดีเลิศเรายังมีข้อเสียเราเท่านี้แหละแต่คนที่ไม่ยอม ไปเจอคำตอบที่ใช่ของชีวิต ไปเจออะไรที่มันสำคัญไปเคยทำได้ไปเคยทำถึง นะครับ ไปเคยจด เคยเห็นจุดสำคัญเคยลงรายละเอียดด้วยตนเอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ ผมได้กล่าวไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขก่อนหน้า แต่ มันไม่ง่ายหรอกโอ้โหเราจะบังคับตนเองได้ยังไงอะ ให้ให้ให้ไม่ไม่เป็นแบบเดิมๆทั่วไปแต่ มาอยู่กับ ตัวเลือกสำคัญของตอนนี้ห้วงนี้มันไม่ง่ายนะครับ แต่สิ่งที่ง่ายกว่าคืออะไรครับ ทำบ่อยๆแล้วก็มาเล่นร่วมกัน มาจัดให้มันเล่นได้ดียิ่งขึ้น เป็นกิจกรรมเป็นเกมชีวิตเป็นกิจการของพวกเราเป็นชุมชนของพวกเราเป็นทีมของพวกเราที่น่าอยู่น่าทำน่าเล่นร่วมกันน่ะวันแรกมันไม่เท่าไหร่ วันต่อๆไปมันจะดียิ่งขึ้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ กรุณามาดูวิดีโอนี้ส่วนจะทำอะไรยังไงจะบอกต่อจะแนะนำหรืออะไรเนี่ย ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับสบายใจมากเพราะว่า ไอ้ดามอ่ะคือผมชื่อดามครับ ถ้าผมยอมแพ้มัน ถ้าผมไม่มันจะเป็นอย่างนี้สถานการณ์ทุกสถานการณ์ไม่ใช่สถานการณ์ที่เรากำหนดได้บางอย่างเรากำหนดได้เราก็ไปทำ บางทีเราก็เผลอตัวแต่บางครั้งมันเป็นสถานการณ์บังคับไอ้สถานการณ์บังคับนี่แหละ เราจะจัดการยังไงเราจะเล่นกับมันยังไงทุกท่านครับ ไม่ต้องเชื่อผม นะครับแค่ไปลองนะครับสถานการณ์ทั่วไปสถานการณ์บังคับ การกำหนดได้การออกแบบได้การ ปรับ ปรับเปลี่ยนปรับตัวยืดหยุ่นอย่างเหมาะสมเพื่ออะไรครับ เพื่อชีวิต เพื่อตัวท่านเอง เพื่อพวกเรา เพื่อประเทศไทยของเรา เพื่อโลกของเรา เพื่อเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งปวง ลองดูครับ ลองดู ลองดู ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมเลยนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันงอกงาม ประเทศสิงคโปร์งอกงามมาตามลำดับ คนคนนั้นซึ่งเป็นคนดีไม่ชอบการพนัน แต่ไปเล่นการพนันจนชีวิตพังก็มีนะครับ คนคนนั้นจะแบบเล่นการพนันแล้วชีวิตพังแต่ไปเจอจดหมายคุณแม่ แล้วฟื้นตัวเองขึ้นมาทำให้คุณแม่ภูมิใจเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ก็มีมาแล้ว ชีวิตครับ มีขึ้นมีลงนะครับ เราลงเสร็จแล้วให้บทเรียนมันสอนเรา เราจะขึ้นไม่ให้มันลงเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกให้มันลงไปเรื่อย ก็เป็นสิทธิ์ของเรา ไม่ได้มีปัญหาขอบคุณมากครับ